สวัสดีครับพี่น้อง เย็นนี้มาอัปเดตอากาศประเทศไทยกันในวันพรุ่งนี้นะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พิสูจน์ให้เห็นได้ว่าสามัคคีนั้นคือพลังอย่างแท้ทรูนะพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ก็ตามภาพที่พี่น้องเห็นเลยครับ เป็นผังลมฐานเมฆ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลนะฮะ เวลาตีสามของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ก็คืนพรุ่งนี้นะครับ คืนวันที่ ยี่สิบ ก็คือตีสามของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ โดยการพัดประสานของลมล่างมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือลมเซาเวสเนี่ยครับ ซึ่งพัดดุดันเหลือเกินนะฮะ ด้วยกำลังแรงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้ก็แรงกว่าเมื่อวานเนี่ยฮะ โดยการพัดประสานกับลมบน ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ พากันแหกกฎนะฮะ ครั้งนี้แหกกฎของธรรมชาติว่าด้วยแรงโคริออลิส หรือแรงเหวี่ยงจากการหมุนรอบตัวเองของโลกนะ ซึ่งเมื่อเกิดหย่อมโลหรือพายุขึ้นขึ้นมาเนี่ยปกติทางขั้วโลกเหนือของเราเนี่ย เขามักจะเดินทางไปทางไหนฮะพายุหรือหย่อมโลก็จะเดินทางไปทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือใช่ไหมฮะ เป๋ไปทางซ้ายนะฮะ เป๋ไปทางซ้ายบนนะฮะในขั้วโลกเหนือส่วนใหญ่นะพี่น้องสังเกต แต่วันพรุ่งนี้ฮะวันที่ ยี่สิบฮะ ยี่สิบ พฤษภาคมก็เป็นอีกวันหนึ่งฮะซึ่งไม่ค่อยได้เกิดบ่อยเท่าไหร่ในบันทึกประวัติศาสตร์ฮะ ที่ผ่านมาที่แรงประสานลมสองระดับสามารถนำพาหย่อมความกดอากาศต่ำจากอ่าวมัตตบันนะฮะประเทศเมียนมาเพื่อนบ้านเราเนี่ยครับ ค่อยๆเคลื่อนมาทางขวามือนะฮะเข้าสู่ภาคเหนือของไทยหน้าตาเฉยนะ ดังนั้นในวันพรุ่งนี้ช่วงดึกๆนะ วงไซโคนิกที่ไม่ใช่สตริงคอมโบครับพี่น้องจะมาตั้งโดบรรเลงบนหลังคาเหนือหลังคาบ้านพี่น้องภาคเหนือให้หลับสบายกันแน่ๆนะครับพรุ่งนี้ค่ำๆนะฮะก็ไม่ต้องตกใจนะครับคิดเสียว่าเป็นโชคดีที่หย่อมโลลูกนี้จะมาเพิ่มปริมาณน้ำในเขื่อนซึ่งหลายเขื่อนในภาคเหนือน้ำยังน้อยอยู่นะฮะจากที่เราอัปเดตกันไปเมื่อ สามสี่ วันจำกันได้ไหมครับ และที่สำคัญเขาก็จะมาเติมความชุ่มชื้นให้กับต้นสายทานฮะทานกำเนิดลุ่มน้ำปิงวังยมน่านนะซึ่งเป็นสายทานร่วมนะ หัวใจหลักของลุ่มเจ้าพระยาเลยทีเดียวที่หล่อเลี้ยงพี่น้องภาคกลางนะที่ตอนนี้กำลังวิกฤตน้ำฮะน้ำน้อย ก็จะมาช่วยได้อีกต่างหากดังนั้นก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปเลยครับพี่น้อง พอฝนลินหนักๆเมื่อไหร่ฮะก็สวดมนต์เข้าไว้เราจะได้อานิสงส์บุญจากน้ำที่เผื่อแผ่ถึงคนข้างล่างด้วยฮะให้เฝ้าระวังเพียงแค่พี่น้องที่อาศัยอยู่เชิงเขาอะ มีที่เคยมีน้ำหลากฮะน้ำหลากลงมาเวลาฝนตกสะสมเท่านั้นก็พอนะครับ โดยเราไปดูรายละเอียดสภาวะอากาศกันในวันพรุ่งนี้เลยครับถึงวันมะรืนฮะวันที่ยี่สิบเอ็ดตอนเช้านะครับ ต่อไปผมก็น่าจะทำคลิปตอนเย็นนะครับเพราะว่าผมสังเกตพี่น้องอ่าช่วงเย็นก็ไม่ทันอากาศเขาเท่าไหร่ที่เข้ามาดูนะก็เลยจะทำเย็นแล้วไปครอบคลุมถึงเช้าถ้ามีเวลาก็จะทำเพิ่มนะครับ ก็แค่นี้เอาแค่นี้ก่อนพอดีภารกิจผมเยอะช่วงกลางวัน เริ่มที่ลมบนนะฮะห้าร้อยเฮกโตปาสคาลฮะนำพาฝน ก็จะเห็นว่าครั้งนี้ไม่ธรรมดาจริงๆฮะโดยครั้งนี้คลื่นกระแสลมตะวันตกฮะ คลื่นกระแสลมตะวันตกที่พัดเหนือประเทศไทยโดยปกติวิสัยเขาก็จะลงมาเล่นเกมเองเลยนะฮะเลยในการพัดนำพาชี้เป้าเมฆฝนโดยสวิงจากอินเดียมานะเป็นแนวคลื่นหลังหรือแนวลิดนะฮะและตวัดยกขึ้นเป็นคลื่นหน้าเป็นแนวท็อปเสยเข้าไปที่ใต้หย่อมโลนะครับเห็นไหมครับพี่น้อง ชักพาเข้าสู่ประเทศไทยดังนั้นเมื่อคลื่นลมลงมานำพา นำพาหย่อมหรือพายุนี้เองฮะก็ต้อง มีเรื่องที่ไม่ธรรมดานั่นคืออะไรครับพี่น้องนั่นก็คือนอกจากฝนจะตกแล้วอุณหภูมิครับอุณหภูมิหลังฝนตกก็จะลดลงตามไปด้วยนะฮะนะมีมีมาแบบนี้ด้วยนะครับพื้นที่ลมผ่านไม่ตกก็เย็นได้นะฮะที่ที่ฝนไม่ตกฮะแต่ลมผ่านเฉยๆโดยเฉพาะในแนวที่คลื่นกระแสลมบนผ่านในพื้นที่แน่นๆฮะตามกรอบวงกลมที่ผมทำไว้นะฮะ อ่าเห็นไหมครับ ในด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคกลางก็จะพิเศษหน่อยเปียกด้วยเย็นด้วยนะครับโชคดีสุดๆนะฮะโดยภาพถัดไปเราไปดูแนวพัดของลมล่างฐานฝนกันบ้างครับ ในวันพรุ่งนี้จนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมจะเห็นชัดเลยนะครับว่าทิศทางการพัด เหมือนกับลมบนเปียบเลยนะสำเนาถูกต้องนะครับพี่น้องสามัคคีชุมนุมกันจริงๆมาทีมเดียวกันเลยนะครับโดยพัดเป็นทิศลมตะวัน ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยความเร็วลมที่แรงนะฮะเกือบเกือบเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวตามพื้นสีสเกลสีแดงนะฮะเห็นไหมครับและสีไข่ไก่ในบางส่วนเข้าปกคลุมประเทศไทยไว้ทั้งหมดทั้งในตอนบนและก็ภาคใต้นะฮะ โดยที่จนถึงเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับช่วงดึกๆก่อนรุ่งสางนะวงไซโคนิกหรือหย่อมโลเนี่ยฮะก็จะมีศูนย์กลางอยู่แถวๆจังหวัดลำปางเห็นไหมครับ จังหวัดลำปางเวลาหย่อมเคลื่อนตรงใกล้ๆศูนย์กลาง ตรงเวลาเคลื่อนไปฮะตรงศูนย์กลางข้างในไม่เท่าไหร่หรอกครับตรงตรงกลางมันนะฝนก็ไม่เท่าไหร่แต่ตรงวงกลมขอบในถึงขอบนอกไซโคนิกก็จะมีฝนเคลื่อนที่เร็วๆนะ วนตกตกหยุดหยุดอยู่งั้นน่ะ ตกตกหยุดหยุดอยู่ตลอดเวลาในระยะที่เขาเคลื่อนผ่านนะครับพี่น้องภาคเหนือก็ รับเอาเอาขันรองนะ อาจจะมีฝนสะสมตามเทือกเขานะอันนี้ต้องเฝ้าระวังซึ่งพื้นที่อีสานบนก็จะได้รับผลในวันถัดๆไปนะครับลักษณะเช่นนี้นะฮะลักษณะอย่างนี้จะทำให้ในวันพรุ่งนี้ฮะ เจ็ดโมงเช้าวันที่ยี่สิบจนถึงเจ็ดโมงเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเป็นบริเวณกว้างนะฮะของพื้นที่ภาคทั้งหมดเป็นฝนปานกลางขึ้นไป และมีฝนหนักถึงหนักมากได้นะฮะบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่ตากและก็จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะสำหรับพี่น้องลำปางและแพร่นะฮะก่อนรุ่งสางวันพรุ่งนี้ฮะก็คือก่อนรุ่งสางวันเสาร์ฮะวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยจะเริ่มมีฝนสะสมเยอะฮะระวังน้ำป่าไหลหลากเท่านั้นเองครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะฮะ มีฝนปานกลางขึ้นไปได้บริเวณจังหวัดด้านข้างบนนะฮะบริเวณจังหวัดเลยบึงกาฬอุดรหนองบัวลำพูแล้วก็ชัยภูมิพี่น้องชัยภูมิฝนมากกว่าเขานะฮะในวันพรุ่งนี้ เพราะเพราะติดกับแนวไซโคลนิกด้านจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเห็นไหมครับภาคกลางฮะก็มีปริมาณฝนฟ้าคะนองทั่วไปร้อยละหกสิบของพื้นที่ภาคทั้งหมดฮะฝนก็จะไปเน้นอยู่ด้านบนกับด้านไหนครับด้านตะวันตกนะฮะกรุงเทพก็ฝนน้อยหน่อยมีฝนปานกลางขึ้นไปได้นะฮะในบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาท สิงห์บุรีลพบุรีอ่างทองกาญจนบุรี ราชบุรีนะครับ สำหรับภาคตะวันออกนะฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ภาคทั้งหมดมีปริมาณฝนตกปานกลางขึ้นไปได้นะฮะในบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดสำหรับสามจังหวัดสุดท้ายนี่ระยองจันทบุรีและตราดนี่ก็เป็นแนวแนวรับลมนะครับภาคตะวันออกแนวรับลมเซาท์เวสต์นะฮะก็ฝนจะชุกนะฮะช่วงนี้นะฮะสามจังหวัดนี้ครับ ภาคใต้ฮะจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนใหญ่ตก พื้นที่ภาคใต้บนนะฮะก็มีฝนจะตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองชุมพรและพังงา ก็คลื่นลมในทะเลนะฮะฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรโดยเฉพาะทะเลด้านภาคตะวันออกนะครับคลื่นก็จะสูงหน่อยครับฝั่งอ่าวไทยก็คือสูงสองเมตรตั้งแต่พรุ่งนี้ไปนะครับสำหรับฝั่งอันดามันคลื่นสูงสามเมตรนะครับแล้วก็ตรงฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรฮะต้องเรือเล็กก็ให้จอดนะครับสวัสดีครับ